สวัสดีค่ะมาติดตามประเด็นข่าวที่น่าสนใจในข่าวต้นชั่วโมงเวลา 11 นาฬิกากันค่ะวันนี้ทางตำรวจได้จัดการทำลายตู้เล่นเกมการพนันที่กวาดล้างจับกุมมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเกือบ 4,000 ตู้ พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรักษาการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานการทำลายตู้เล่นเกมพนันที่กวาดล้างจับกุมมาได้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมจนถึงปัจจุบันและคดีก็ได้เสร็จสิ้นแล้วโดยไม่มีใครแสดงตัวเป็นเจ้าของจำนวน 3,777 ตู้ด้วยวิธีการใช้รถบดทับหลังจากนั้นจะเคลื่อนย้ายไปเผาทำลายที่นิคมอุตสาหกรรมบางปูจังหวัดสมุทรปราการ สำหรับตู้เล่นเกมการพนันทั้งหมดนี้ยึดได้ในกรุงเทพมหานครจำนวน 2,777 ตู้ส่วนที่เหลือยึดได้ในพื้นที่รับผิดชอบของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1 ภาค 2 ภาค 4 และภาค 9 ค่ะ สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดเชียงรายขณะนี้ก็ได้เข้าสู่ภาวะปกติเกือบทุกจุดแล้วค่ะ ชาวบ้านในเขตเทศบาลตำบลแม่จันอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายต่างทำความสะอาดบ้านเรือนและร้านค้าหลังจากที่ระดับน้ำที่เข้าท่วมตั้งแต่เมื่อวานนี้ได้ลดลงจนเข้าสู่ภาวะปกติโดยพบว่าทั่วทั้งเขตเทศบาลตำบลแม่จันมีดินโคลนที่ไหลมากับกระแสน้ำ ขณะที่ถนนพหลโยธินเส้นทางเชียงรายแม่จันถูกน้ำท่วมหลายจุดโดยเฉพาะหน้ามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงบ้านห้วยพลูตำบลท่าสุดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายน้ำก็แห้งจนสามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วเช่นเดียวกับที่อำเภอพญาเมงรายระดับน้ำก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วเช่นกันค่ะเหลือเพียงบ้านทุ่งเจ้าอำเภอแม่เป่าที่ยังมีบ้านเรือนนับร้อยหลังมีน้ำท่วมขังสูงประมาณ1เมตรส่วนการติดตามค้นหานายธวัชชัยดีแป้นรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านใหม่สุขสันต์สาขามูเซอร์ตำบลตาดควันอำเภอพญาเมงราย ซึ่งจาก เมื่อวันนี้นะคะถูกน้ำพัดพาสูญหายไปในพื้นที่บ้านมูเซอร์หมู่ที่ 4 ตำบลตาดควันขณะนี้ยังไม่พบตัวแต่อย่างใดค่ะ ไปติดตามข่าวต่างประเทศกันบ้างนะคะกองทัพซีเรียโจมตีฐานที่มั่นของฝ่ายกบฏในเมืองหลวงขณะที่กองกำลังรักษาสันติภาพ UN จากฟิลิปปินส์ยังคงตกอยู่ในวงล้อมของฝ่ายกบฏ สถานีโทรทัศน์ของทางการซีเรียรายงานนะคะว่ากองทัพรัฐบาลซีเรียสามารถยึดฐานที่มั่นของฝ่ายกบฏในเขตโจบากรุงดามัสกัสระหว่างการสู้รบอย่างดุเดือดเมื่อวานนี้โดยกองทัพยิงขีปนาวุธถล่มอาคารซึ่งกลุ่มติดอาวุธหลบซ่อนอยู่รวมทั้งทำลายอุโมงค์ได้หลายแห่ง ด้านสหประชาชาติหรือ UN ยังไม่สามารถช่วยเหลือกองกำลังรักษาสันติภาพจากฟิลิปปินส์จำนวน 75 นาย ซึ่งยังคงตกอยู่ในวงล้อมของฝ่ายกบฏในบริเวณที่ราบสูงโกลัน รวมทั้งทหารจากฟิจิ 43 นาย โดยกองกำลังรักษาสันติภาพปฏิเสธวางอาวุธ ตามข้อเรียกร้องของฝ่ายกบฏที่มีกลุ่มติดอาวุธอัลนูสราฟรอนต์ซึ่งเป็นเครือข่ายของกลุ่มก่อการร้ายอัลกออิดะรวมอยู่ด้วย กองกำลังรักษาสันติภาพชุดนี้ทำหน้าที่ควบคุมการหยุดยิงระหว่างซีเรียกับอิสราเอล และไม่เกี่ยวข้องกับสงครามกลางเมืองที่ยืดเยื้อมานาน 3 ปีในซีเรียแต่อย่างใดค่ะ และนี่คือทั้งหมดของข่าวต้นชั่วโมงในช่วงนี้ค่ะ กลับมาติดตามข่าวอีกครั้งในข่าวภาคเที่ยงเวลา 12 นาฬิกาสวัสดีค่ะ
งดเหล้าเข้าพรรษามา1 เดือนกำลังใจก็เริ่มถดถอย
น้ำมะนาวชื่นใจไม่ทำไว้ให้ ลำไยมะตูมก็มีนะ
ช่วยกันทุกทาง ให้เขางดเหล้าครบพรรษา